สบายดีสบายดีท่านผู้ชมหมดทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องเมย์กับน้องนาจะพาท่านผู้ชม ไปซื้อสังกะสีตะปูและของเคี้ยวมากขนมต่างๆเนาะเอาไปมอบให้กับ ครอบครัวแม่เฒ่าพิมพ์เนาะเออซึ่งผู้ใจดีในครั้งนี้ก็คือไอ้แซมนั่นเอง <laughs> คือไอ้แซมเนาะไอ้แซมนี่เพิ่นฮักเพิ่นแพงแม่เฒ่าพิมพ์หลายเด้ เพิ่นนี่มักฝากเครื่องฝากของจังซั่นจังซี่มาให้เพิ่นตลอดเนาะเป็นรอบนี้แบบเพิ่นเห็นใจแม่เฒ่าพิมพ์ที่ว่าสังกะสีเมี่ยงเพิ่นก็หัวเนาะฝนมาบ่ได้ก็พากันคดบ่ได้หลับบ่ได้นอนแหละ เพิ่นบ่เคยขอหยังแม่เฒ่าพิมพ์นะแล้วเพิ่นแบบว่าอยู่ๆมื้อนั้นเพิ่นก็ขอขึ้นมาขออยากได้สังกะสีแล้วไอ้แซมก็จัดการให้เนาะ เลยท่านผู้ชมไปเบิ่งหอยซื้อหยังแด่แล้วก็เอาหยังไปมอบแด่เนาะ หน้าตาแต่ละคนจะเป็นจังได๋เนาะไปติดตามกันเลย
หลังจากที่ว่าไปซื้อเหล็กตะปูสังกะสีหยังเรียบร้อยแล้วเราก็นี่ซื้ออันนี้ไปต้อนแม่เฒ่าพิมพ์เนาะนี่หมากพลูหมากอิหยังต่างๆของเคี้ยวหมากเพิ่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ในตลาดดาวเฮืองเด้อเนาะมีหลายโซนขนาดเนาะตลาดดาวเฮือง มีแบบ ขายทุกอย่างเลยท่านผู้ชมมีหมดเลยนะบ่จะเป็นเครื่องใช้ของสอยภายในเรือนนะนอกเรือนของกิน ของสุกของดิบของแห้งต่างๆมีหมดเลยเนาะ เดี๋ยวจั่งหลังจากที่ว่าซื้อพูนแล้วให้ซื้อหยังอีกก็ท่าเบิ่งตอนเวลาไปมอบให้กับแม่เฒ่าพิมพ์เนาะ หลายอย่างอยู่เด้อ ตลาดดาวเรืองนี่ก็ ขึ้นชื่อว่าตลาดดัง ตลาดที่ว่าบ่มีไผรู้จักเป็นไปบ่ได้เลยเนาะสำหรับภาคใต้เนาะ เพราะมันใหญ่แท้ๆท่านผู้ชมใหญ่ขายทุกอย่างเลยขายย่อยขายส่งหยังมีหมดเลย ไผได้มาปากเซก็ต้องได้มาเลาะตลาดดาวเรืองเนาะ มีของติดไม้ติดมือไปแน่นอน
อ่าท่านผู้ชม อ่ามื้อนี้หั้นน้องเมย์จะเฮ็ดเอาะเนาะหรือว่าป่นออมหยังหั้นแหละเฮ็ดให้ช้างกินเนาะแบบว่ากินข้าวซุ่มกันแหละท่านผู้ชมเพราะว่าก็จะมาช่วยเฮ็ดเรือนให้กับแม่เฒ่าพิมพ์เนาะ ตอนนี้น้องเมย์กำลังมาเก็บมะเขือท่านผู้ชมเก็บมะเขือสดๆใหม่ๆเลยเนาะ ไปเฮ็ดป่นกินเนาะ ตัวได้พอเก็บได้เราก็เก็บตัวได้บ่มีเราก็อันจึงซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ
น้อย โอ้นางอยู่ถึงนั่นเลยคักแท้ เด้ ไป คักแท้เนาะ มันนางสิวคักแท้ สบายดี
สบายดี มาแบบเซอร์ไพรส์ ไอ้แซนให้มาหาอีกแล้วเด้อ
ไอแซนอีกแล้ว
ของเขี่ยวหมากรายการล้างกะซีเด็กตะปู
โอ้ยจ้า
ไก่ขนมมาเด้อมาเด้
โมมาสาธุมันกัดเออช่วยเด้อลูก
อ
สาธุกับภาพแข็งแข็งเด้อลูกอ่ะเอ้ย
คือมานอนตากแดดแม่เฒ่า
โอ้ย เมื่อเราฟ้องสิเดียดอ่ะ
เมื่อยบ่มาจะใช้จากเมื่อย
โอ้ย ไปสอน
โอ้ไปสอนโอ้ไปสอนป้าบ่
สอนอีเหนียวอีกุ๊กห้างเลยอีเหนียวเออ
สอนอีเหนียวอีกุ้ง ได้อยู่บ่แล้วอีกุ้ง
คือมันเอากินเพื่อนกินอะไรก็มัน
เออได้กินข้าวเพี้ยนเดี๋ยวเนาะ
โดย
เด้แทนว่ามั่งตัวนี้ออก มั่งตัวนี้ออกแล้วก็เอามาใส่เบื้องนี้แม่เฒ่า
เอาใส่ตัวมันบ่มีเด้
มาใส่เบื้องนอกตัวเก่าเอามาใส่เบื้องนอก ตัวเขาซื้อมาใหม่นี่แม่นให้แม่เฒ่าใส่เบื้องในเพราะบ่บอนนอนเนาะ
โดย โดยโดย
โดยเอาใส่ไผสิเฮ็ดให้
แม่การอยู่การเนี่ยนะบ้านน้ำมันเหนียว
มาละบ่
โดย
มาละบ่
เอิ้นเขาตี้แม่เฒ่า
มือไม้ผมได้หัวผู้เสียสอน
โอ้มื้ออื่นบ่มื้อนี้
มือเอื้อนคนละ
มื้อนี้ค่ำแล้วเนาะ
มือบ่ทักที่ว่าเขาจะมาคือเฮ็ดได้ดู
ย่านย่านมันบ่ทันเนาะ โดยเอามื้ออื่นก็ได้มีแต่เอาลงไว้ให้แม่เฒ่าเนาะ เดี๋ยวมีหมากมีผู้เด้อเบิ่งเอาให้แม่เฒ่าก่อน
โอ้ยโอ้ยกล้วยไปแค่กล้วยเอ้ย
มาขนมอันเด็กน้อยมาเอาขนมแหน่เออเด็กน้อยมาเอาขนมเด้อ
มามา
มีขนมมาตอดนำไอ้แซนบอกว่าเอาขนมมาให้เด้
เออ้
มีหมากมีผู้แม่เฒ่าแด่มา
กล้วยเอ้ย มาหลวงควายที่ลากัน
มื้อนี้จะเป็นแบบว่าบ่ทันได้เฮ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อเด้อไอแซนเด้อมื้อนี้อันลูกหลานเพิ่นเนาะยังบ่พากันมาเทื่อเนาะเขาเจ้ายังบ่ว่างเป็นมื้ออื่น พอมื้อนี้มันก็เริ่มสิสิแลงได้เนาะ สามโมงปลายสี่โมงเอาเป็นมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเราก็จะมาหาอีกท่านผู้ชมมื้อนี้เราจะย้ายขนมเด็กน้อยแล้วก็คนเครื่องที่ว่าซื้อมาให้แม่เฒ่าพิมพ์หั้นลงปะไว้ก่อนเนาะแล้วมื้ออื่นเรามาเบิ่ง
เป็นมือถ้าลูกเพื่อนเขาคือเป็นมือถ้าเพื่อนก็บอกลูกบอกการเลย
สร้างเฮ็ดนำกัน ฮะ เป็นหยังจึงแม่นมื้อหือ
เอาเพื่อนเขาก็บอกลูกบอกการเขาคือเพื่อนเขาคือมันมามัน
โอ้ที่ว่าเริ่มเฮ็ดหั้นนะมันเริ่มมื้อใดเริ่มมั่งเริ่ม
เริ่มเอาว่ามือซะนะ
มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดหยังหวะ
ยานก็บ่เฮ็ดจักว่าจะบอกกูบอกการหาเลยการก็ฆ่าเลย
โอ้ร้านเพิ่นบ่ทันมา ร้านเพิ่นบ่ทันมา
บอกการนี่มันนี่ร้านนี่หาคนไหนกู
อ๋อเขาเจ้าอยู่ไกลบ่
ฮะ
เขาเจ้าอยู่ไกลบ่
บางก็ผู้คนแง่ก็มามือก็บอกแกะมันเลยพวกหมาเงือก ก็เงือกกับกูการนั่นมึงเอาอยู่แล้ว เขาก็กันคือว่าเขาเราเขาคือ
อืม
อืมก็กับไปเรื่อยงานเขาดีดูก็ว่า
โดยโดยโดย
เขากับบ่มีเขากับบ่มีบาจ้า
โดยโดยมื้อใดก็ได้ ถ้าว่าเป็น อันว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นมื้อฮื้อหยังก็เว้าลาบอกก็ได้ ถ้าว่าตัดสินใจเฮ็ดมื้ออื่นหั้นน่ะเราก็สิมามื้ออื่น
อืม
ถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดมื้ออื่นเราก็บ่ได้มา เป็นมื้อฮื้อเลยบ่
เออ เอาไปมือซะเนาะ
มื้อฮื้อเนาะท่านผู้ชมเป็นมื้อฮื้อแล้วมื้อฮื้อเราสิมาเบิ่งอีก
อืมเป็นมือซะลูกเพราะว่าเฮาบ่มีไฟคงว่าเฮาหาเขา
น้อย
โดยโดยโดยได้ได้
คนเฮาก็สิบ่มีแล้วเอ้ยข้างเฮาเฮ็ดมันก็สิบ่กัดมันก็จำเป็นมาเบิดมื้อไงมื้ออื่นมื้อนี่
โดยโดย
อืม ผู้ไปหากินหาอยากแน่ยังแน่อยู่คนมันบ่มี
โดยโดย
จักสิเฮ็ดจังได๋ลูกแค่เอ้ยบ่มีไผลูกหาบ้านหาเมืองหาลูกหาหลานแหล้วซอย บ่รู้พุ่นน่ะลูกเอ้ย เพราะว่าเฮาหงน่ะเฮาบ่มีไผมันผู้ชาย
โดยอยู่เรือน
คือจังหวะมันหนัก
มีแต่อยู่กับหลานน้อยเนาะ
โอ้ยอยู่กับหลานหน่อยคือเห็นแล้วเอ้ย
โดยโดย
ผู้ชายก็หาบ้านหาเมืองหาลูกหาหลานก็เปิดไก่กักกักกันอยู่แล้วเฮ็ด เฮ็ดจังได๋ ไผเอาใจลูกหลานอยู่ทางนี้
โดย
เบิ่งแง่เฮ็ดซอยกันแล้วลูกเอ้ย ไปเด้อไปถึงกับมีตู้อีแม่
เด้ หาคู่
สุขภาพเข้มแข็ง
อืมเอาเที่ยวให้เพิ่นเบิ่งแหน่
แล้วเสียอีกเลย
อืม
เสียไม่ก็บอกว่า
โดยเที่ยวให้ไอ้แซนเบิ่งแหน่
อืม
อ้าว เด้ มักอยู่บ่
มาแซ่บแซ่บผู้นี่แซ่บ
มักอยู่เพิ่นว่า
เสียก็แซ่บลูกเอ้ยขอมขอบใจเด้อ
เอามีหยังแหน่นี่ บอกบอกท่านผู้ชมแหน่มีหยังแหน่
เปิดห้ามเอา
เปลือกหำอ้าวท่านผู้ชม เปลือกหำอ้าวเนาะ
อันนี้คือเสีย
อันนี้สีเสียดโอ้เป็นไม้ท่านผู้ชม เป็นไม้ไม่เท่าเขี้ยวใดจักเดือนนี่ซ้ำนี่
อืมได้อีหรอก ทำเดือนหนึ่งคือว่าออกกันนั่นแหละ
ประมาณเดือนหนึ่งท่านผู้ชม อันนี้กะ
อืม
ยังไม่เท่า
ยา
ยาเซน
ยาสีสีเขียวไง
ยาเซนสีเขียวเนาะ นี่เด้
เปลือกห้ามเอา
เปลือกคำอ้าว เด้
ปูน
ปูน
ปูนนี่มันปูนเวียงจันทน์นี่แรงอันปูนลาวเฮา
ปูนปูนลาวเฮาหรือปูนเวียงจันทน์
เดี๋ยว เวียงจันทน์บ่แม่นลาวบ่ซัน
งงมากเลย
เออ
เวียงจันทน์แม่นลาวได้ไหมเฒ่า
ก็แม่นว่าแต่ว่าปูนเวียงจันทน์มันแรง
เอออันนี้
ปูนเวียงจันทน์กับปูนปากซี่
เออปูนเวียงจันทน์ปูนแบบเต้สลับกัน
มาเบิ่งใกล้ๆมา
มามา
ยังไงเคยเขียวปูน
มาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆแม่เฒ่าเพิ่นเขี่ยวใกล้ๆเลย
ปูนที่อีก
อืม
นี่ ใส่หยังแด อ่อนๆท่านผู้ชม
อืม ก็บ่กับ
อ่อนๆเด้อ
กับบ่มีแขวอันแหละ
โอ้แม่เฒ่าบ่มีแขวบ่
อ่าว่า
เฒ่าแขวออกเบิดแหละ
ออกว่าไง
แขวกกออกเบิดแล้วท่านผู้ชม เหลือแต่แขวทั้งหน้าเนาะ
แต่ก็หนานี่ก็บอกตั้งคุก
อืม
เลย
เพิ่นมาให้ซื้อหลอกจำปามาให้แม่เฒ่าลืมไป ลืมหลอกจำปามื้อหน้าจึงเอาเด้อหลอกจำปาเด้อ
โดยโดย
เพิ่นว่าให้หนีบให้แม่เฒ่าพิมพ์ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเด้อเพิ่นว่าเป็นอันนั้นนางงามในหมู่บ้านนี้ไอ้แซนเพิ่นว่า
โดยโอจ้าตุบุญคำจุอยู่เนี่ยเลย
เพิ่นบอกเพิ่นว่า บ่ได้เพิ่นสิมายามเพิ่นยังสิซื้อโต๊ะซื้อตังให้มาตั้งไว้นี่เดี๋ยวเพิ่นสิมายามแม่เฒ่าเพิ่นว่าเด้อ
โดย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 
อ่าเพิ่นมาเดี๋ยวสิพามายามแม่เฒ่าเด้อ ดีใจบ่เอามาให้อีกนี่
ดีใจสุขภาพเข้มแข็งเด้อเก่งเอ้ย
เลย
สุขภาพเข้มแข็งมีมันกว้านเยอะที่ที่จอยหาตามผู้ช่วย
โดย
มีใจบุญใจตะตะช่วยเหลือไม่เฒ่ากะสาธุมันคุณลูกเต่าอายุดีแม่
โดย
สุขภาพเข้มแข็ง
อืม
เอาเมี่ยงมัดเกอร์หันแม่เฒ่าพิม
กายคอนะ
อื
<laughs>
ม
อืม
มึงกายอะไรลูก
อืมนี่ผู้ดีไม่เท่ามั่งมั่งแล้วกับสีตัวนี้มาใส่ตัวนี้มันจังบ่แหลดเด้อ
โอ้ย
เอาตัวเก่ามาใส่ตัวนี้เอาตัวใหม่ ตัวเขาซื้อมาเอาใส่ทั้งในเบื้องนอนเด้ออันนี้เอาไว้มองนั่งดินเนาะมันจังบ่แหลดตอนนี้แดดแห้ง
โอ้ยโอ้ย แบบนี้แล้ว
ท่านผู้ชมเอ้ยแดดแห้งเนาะเพราะว่า อ่าเพื่อนในเฒ่า บ่มีหยังมุงเลย ข้างนอกนี่เนาะ ไม่มีอะไรมุงเลย
มื้อหนึ่งเคี้ยวจักเทื่อแม่เฒ่า
เมื่อว่าโอ้เป็นซื้อข้าวเครื่องแหละ
โอ้
เมื่อออกจากเข้ามาก็ว่าดูยากแล้ว
โอ้
ดูยากแล้วก็ว่านั่งน้อยยังก็เกี่ยวหมากเอาอยู่ทางไหนเวิร์กมืออยู่เกี่ยวอยู่ทางไหน
อืมเกี่ยวมือนึงสิบสาวเทือก็ได้แม่เฒ่าวะ
คือมันเกี่ยวง่ายว่าลูกมันเกี่ยว
มันหนัวบ่แม่เฒ่า
เอาง่ายเอาเกี่ยวเอาเกี่ยวก็ไม่แห้งไปหรอก
อืมเขียวก็มีแห้งเนาะ
อืม
เดี๋ยว ลูกสาวเพิ่นออกลูกประมาณอาทิตย์หนึ่งท่านผู้ชมมื้อนั้นน้องนามายามเนาะ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บลูกแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเพิ่นว่าขอบใจ
มกขอบใจผมมกขอบใจลูกเอ้ยลูกสุขภาพแข็งแรง
วันนี้แม่ทับทิมสิฮ้องเพลงหยังให้ฟังวันนี้
โอ้ย ไข่แม่ก็เจ็บคอไง
โอ้ไข้แน่เจ็บคอแน่เพิ่นว่ามื้อนี้บ่ฮ้องเพิ่นว่า
โดยบาดงาเนาะอยากอยากเจอลูกแซน
เออ
มือฮือเนาะมือฮือเนาะ
ลูกแซนนี่แล้ว
โอ้อยากเจอลูกแซนก่อนนี่สิฮ้องเพิ่นว่าโอ้
ไปถึงห้องให้ฟัง
<laughs>
ฮ้องให้ฟังบ่ฮ้องให้น้องนาน้องเมย์ฟังซะบ่ฮ้องให้ท่านผู้ชมฟังเดี๋ยวฮ้องแต่ให้ไอ้แซนฟังบ่
อาก็ บาดมามาบาดบาดมือก็มันยังเจ็บคออยู่
เออมื้อฮื้อก่อน
แต่ว่าเขาเป็นบาดที่ไข่คือมันก็มันคือกับแกะมันกินกับแรกก็น้อย มันมันไม่แห้งที่อยู่ห้าก็กินหาคือเบิ่งกำนี่
เอ อเพิ่นเฝ้าเบิ่งกำดูเพิ่นว่า
อืม หาขึ้นเก่งๆเออของมือใครก็คือเบากันละ
โดย
อืมบอกได้แต่มันคือได้ว่า คือว่าบางครั้งก็คือว่า
โดยเอาแม่เฒ่าสู้ๆเด้อแม่เฒ่าเด้อ
แต่ว่าคือว่าคงมองนี่คือจังไงก็ขอคือคือคือเพื่อชีวิต
สู้หั้นแหละจักหน่อยไอ้เช่นนั้นก็มายามแล้วเด้เบิ่งแยงแม่เฒ่าไปเพิ่นว่า
อืม เนี่ย เนี่ยก็มา
เบิ่งแยงอยู่เนาะ
มันไม่ไป โอ้ย
พอได้เคี้ยวอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เรื่องนึงเนี่ยอดทนอย่ายอมเอา
ยอมเอาบ่จังไดเดือนหนึ่งเดือนปลาย
ยอมแล้วก็ไม่ยอมนี่มันก็เบิดได้ว่าเจ้าก็ว่า
โอ้อันนั้นคอยยอมเอา
ถ้ามันไม่ก็ไปหาคอน้ำบาดน้ำเมืองแล้วดูคนละก้มคือคอ
อืมขอน้ำหมู่เนาะคันบ่มีเขี้ยว
เขามาง่ายแล้วเก็บนะคอหมูคอกองคอเขียวคอเฮยไปคือเพราะมาบ่มันบ่มี
โดย
คนปลูกกับปลูกว่าไรปลูกอากาศ
อืม
อ่าของต่อของต่อ
เด้
อืมเขาก็
หอยหอย
อืม
โอ
เฒ่ามีของตอน
้
เอาไปตั้งไหนมามา
หอย
โอ้ยลูกเอ้ยไปขายหน่อไม้พุ่น
หามามา
อ๋อผู้นี้ผู้เอาเขา
ลูก
โอ
เคยเอาเข้ามาให้เนาะ
้รถล้มบ่คอยขี่เด้อ
ที่ มันมันมืนลูกบัดนี้มันตีท้ายมันมืนเนาะบันดุมเฮือนอีดาวเด้
อืม
พอดีโดมลูกเอ้ยโอ้
เอาหยังมาให้ล่ะมีของกินแลงน่ะบ่ได้แม่เฒ่าค่ะ
มีอยู่ลูกเขาไปงมหอยเจ็บก็ไปเด้อนะลูกเอ้ย
โอ้มีอยู่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเอามาต้อนเออน้ำใจขอบใจหลายๆเด้อ
มาตอดเอ้ยหอยนี่แหละ เออเออใจเอ้ย
แล้วแม่เฒ่าบ่มีกินแลงก็เอาไว้กินแลง
บ่มีอยู่ดอกแบงกินแบงให้
เอ อมีอยู่แบ่งให้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเอาอันนั้น
ขอบใจเด้อ
เออ
เครื่องน้ำปูน้ำปลามาตอนแม่เฒ่าเนาะแลกเปลี่ยนกันเนาะ
เด้อเด้อเอ้ย
เลยใช้เฮือนแม่เฒ่าตัวไหน้
นี่เด ลูกก็จะมาซอยเขาคอยดี
โอ้ตอนมาซอยเขาหกขอบขวเนาะแม่เฒ่าก็ได้รับเนาะ
เออ เออ อืม
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เฒ่าเด้อขอบใจหลายเพิ่นตอนหอยท่านผู้ชม
เออหอยจูบลูกเอ้ย
เพิ่นเห็นน้องนาน้องมีมา อืม เออคือคือบ่ให้หอยเบาลาแน่ซะ
มันได้พูดซ้ำกันลูกมันบ่ได้ได้เออ
ได้น้อยเดียวบ่ แม่เฒ่าไปงมอยู่ไสล่ะ
พูดไปงบอยู่พุที่งร้องงูเหลือมกับดุกับตะโกจ้ะ
เอาคือว่าหลังงูเหลือม
น้องชื่องูเหลือมน้องงูเหลือมชื่อชื่อ
เป็นหยังจังชื่อน้องงูเหลือมเนาะ
จากเดตั้งแต่ข้าวตะกี้พุ่นดุเขาเอิ้นมาก็เอิ้นมาเด้อ
สงสัยงูเหลือมลายเท่านะ
เออ
เออต้องใช้งูงูเหลือมหลายแต่ข้าวตะกี้พุ่น
โอ้โดยขอบใจแม่เฒ่าหลายๆอืมไปงมหอยเพิ่
น้องงูเหลือมน้องบุรี
งมหอยลูกเอ้ยก็ไปกับพอดีรถล้มก็จะว่าเจ็บนี่
นว่า
พุ่น
เออ
ถ้าวันนี้ก็จะมีได้เข็มอยู่ดอกลูกเอ้ย
เออขอไปคอยมาเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออ เออไปกับลูกหั่นแหละ
นาเอ้ยแบบว่าไรแล้วก็มาอยู่นาเอ้ย
อันเดี
โอ้แม่เฒ่าก็ได้ของตอนอีก
เอ้า
เออ
เออ
แล้วก็ผู้แกงก็ต้องน้อย
เออจะกับหอยได้ลูกเอ้ย
แม่เฒ่ามีแนวกินอยู่บ่ล่ะ
ไม่เอาลูกไม่แล้ว
มีก็หอยหน่อไม้ไป
โอ
อืม
สิเด้ลูกเอ้ย
้ คือสิกินจนเบื่อเลยเนาะหน่อไม้เนาะ
โอ้ยอย่าสิเว้าเรื่องหน่อไม้ลูกจะเปิด
<laughs>
เออกินจนเปิดเลยว่าซั่นหน่อ
เออ
มันจะเปิดกัน
ไม้
กินได้ก็บ่มีแห้งเนาะหน่อไม้มันสิมีเดือด
ด้วยนะของก่อของฝาก
เอ
มีอย่างอีสัง
อ
หากระเจ้าของไงเนี่ย
เออ
ตั้งมามันเขาว่านึกว่าหากินก็ไปกับจะตบให้ที่มันเลยตบ
โอ้บ่ต้องต้มก็ได้แม่เฒ่าบ่เป็นหยัง
อืม
เอาเองแหละลูก
อย่าไปง่ายคือผมไม่อย่างง่าย
เอาหน่อไม้มาตอด
นางบ่ได้เก็บได้ดูเอ้ย
อืม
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 มีแต่ผู้ใจดีเนาะ
ไปดีแม่เออ คือว่าเนี่ยกับผมมันแบบ
อ่ะ กินไปสิติดูเอ้ยได้ได้ได้หน่อยก็แบ่งปันกันกินไปสิติเออ
ก็ตอบเขาตอบง่ายง่ายแล้วกูคือกันนะ อืมก็มันจะแกงงอกเกี่ยวหมาเกี่ยวแม่เอ้ย
ห่วย เบิกเกลือเกลือพี่เนาะ
อ่ะเคี้ยวมึงดูเคี้ยวเคี้ยวมากตีเคี้ยวแล้วบ่
เกี่ยวคุณเบิ่งนะ
เกี่ยวคือกันอะไรลูกดี
เด้เคี้ยวตีนี่เอามาใหม่ๆนี่
เดี๋ยวนี่แม่จะพี่ไปเพิ่นเบิ่งแน่
อืมเกี่ยวมานั่งเกี่ยวก่อน อืม
เยี่ยม
เกี่ยวเลย อืมอ้าวเหนื่อยจ้ะ อืม
เสี่ยวกันบ่นี่หรือว่ารุ่นเอื้อรุ่นน้อง
เอื้อยเอื้อยนี่
อ๋อ
เอื้อยลูกพี่ลูกน้อง
โดย
ก็ตาแม่พุ่นแหละ
โดย
มานี่โผล่เนาะ
อืมเลย
น้ำจำสีเขียวบาทนี่
แต่ว่าคนคนวัวคนง่ายลูกเก่งก็ได้ เก่งเอ้ยขอมกขอบใจเด้อเอ้ยมึงกันสู้กันมึงแม่เด้อเก่งเอ้ย
จำนับสู้เนาะเอ้ย จะห่างจะมี
อืมจะห่างจะมีจะดำจะรวยสุขภาพจะเข้มแข็งมีหมันควรเยอะ ไปหามากังเดี๋ยวความปลอดภัยเด้อเอ้ย
โดย โดยโอ้เพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นก็ดีใจแล
อืม อะไรจังว่าให้กับคุณ
้วว่าแม่เฒ่าพิมพ์ได้รับแล้วเนาะ
หาเงินหาคำโฉกคุณมาเนี่ยไอ้คือไงแหละ แม่ตากรุณาตัวเรือนี่ใจบุญใจกุศล ว่านอนรับไปคนไหนเงินมือนอนตื่นคนไหนเงินแสนเด้อ แฟนมือมาคนไหนแก้วมือโสดฝากโคตรมือปูกูงะเพิ่นเด้อเอ้ยแค่นเอ้ย
อ่าครับพอแล้วเด้อ
สุขภาพแข็งแรงจ้า ถูกติดตามคือกันนั่นแหละ
บ่เห็นมาเฮิงเลยเนาะ
ลูกคือติดตามไปมากคือกันลูกแต่อยู่ดีแม่บ่กูบ่คนลูกเอ้ย
โดยขอบใจ
อืม เดินทางด้วยความปลอดภัยมันคุ้มผู้หักผู้หอม ไปแค่ผู้มือให้หมู่ขึ้นหอดคือเกิงก็เด้อลูกเอ้ย
โดย
อืม ก็ขึ้นมาเถาขึ้นหอดนั่นแหละ กันก็ไปหากันก็หาบกกันก็ไปหาบ่ไหน
จับบวช
ไปเจ้าบนไปเวลาขึ้นหอดกัน
<laughs>
ไปแก่จะรักเกิด
ไปหลุมไปยามกันมากันช้า
บ่เจ็บนะหมอเมืองนี่แม่เฒ่า
อืม กดมือก็กดกด
โอ
ขาโอ้ย
้เคี้ยวเลยเคี้ยวเต็มที่ <laughs> ให้แม่เฒ่าพิมพ์แบ่งให้หน่อยนึงเนาะ
อืมแบ่งให้เลยเหรอพ่อเกี่ยวกัน
เพิ่นว่าตอนนั้นตอนแม่เฒ่าพิมพ์บ่มีแม่เฒ่าพิมพ์ก็ไปขอเพิ่น
เออแบ่ง
อ่าแบ่งปันกันฮักแพงกันขนาด
แบ่งก็เกี่ยว
โอ้มันสิแบ่งให้หมู่บ่ฮะ
แบ่งกันแล้ว
หลานเด้เนาะ
แบ่งให้น้องสาว
แบ่งน้องสาว
น้องสาวบ่หรือหลาน
สาว
เรื่อย
เออน้องสาว
จำแม่คุณละ ยุ่งกัดตะแกน้อยๆคุณลูกไปกับแม่ตายแกน้อยๆคุณไหน
โอ
จำนี่แม่ตายคุณลูก
้ แม่ตาพิมพ์
คุณอยู่กับพ่อกับเอื้อยอืม คือประตูก็ดูปากเรือ
โอ้เป็นสุกหล่อเฮ็ดหยังแม่ตาพิมพ์เป็นสุกหล่อขายหยัง
กูก็เอาเงินเขาเหลือบ่ขาย
เออเงินเขาคนละ
กูก็รับจ้างเขา
โอ้แบบว่าเขาอยาก้เอาเครื่องมาใส่หล่อแม่เฒ่าเอ
โอ ยูโรรับจ้าง
เออ เขาก็ใหายเงินเขา
อแม่เฒ่าก็อยู่ไปส่งเขา เออแม่เฒ่ารับจ้างแต่ยังเป็นสาวพู้นเนาะ
กูเช้าแถวก็เลี้ยงพวกนี้แล้วเลี้ยงอืม
ไปกลัวเลยเออ ว่านี้กันมือซ้ำมือเสือ
โอ้จนเฒ่าอยู่ก็ยังอยู่อยู่
ดูดูนั่นเขาก็คอยก็เลย
ไปบ่ได้แล้วไปไกลบ่ได้
เออแต่
เป็นวิ่งเป็นมาก
อาชีพแม่ตาพิมพ์แต่กี้อยู่ล้อท่านผู้ชม
อยู่ก็ ก็เราเรื่องห้าคนละ
ยูโรอยู่ตลาดดาวเฮือง
ผู้ใดถือเครื่องหนักหั้นเด้น้องเม
โดยฮู้แล้ว
อ้าวจ้ะ ใกล้กันเลย
เอาถูหน้าผ้า
จำถูกเรื่อง
เออ
มันเคยอยู่รอรับจ้าง
ปาก มา บอก มาเอาฮะ
ขนเครื่องอยู่ตลาดดาวเฮือง
บอกกูค้ามไง
มันก็กูก็กูมึง
โอ้เปลี่ยนใจแล้วบ่มื้ออื่นบ่
โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนใจเอามือ
น้องหน้ามื้ออื่นแล้วมื้ออื่น
เอาจ้ะมืออื่นเอาจ้ะ
มื้ออื่นเพิ่นสิซอกคนมาให้ได้เพิ่นน่ะ
อ่า
ฮะ
มืออื่นจ้ะ
โอ้มื้ออื่นให้มาเฮ็ดบ่แม่เฒ่า
โอ้ยโอ้ยมืออื่นจ้ะเฮ้ยกันมัน
เออมื้ออื่นให้มาเบิ่งเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเพิ่นว่า
ขั้นใจมากโอ้ยมากโอ้ยมือ
แม่เฒ่าสิหาคนใดบ่แหละให้มาเฮ็ดให้
ได้ได้
แม่เฒ่าสิไปหาอยู่ไส
ได้น้ำมือได้น้ำเอาเนาะอันนี้เอาบ้านเฮาเองได้อยู่สองสามคนฮักก็เรียกนะลูกของแต่ว่าเฮามาโงกแล้วเขาก็ตอก
เด้ผู้นี้ที่ซอย
ฝนตก
อืมเงินมันก็ได้ดอก
เพิ่นว่า ตลาดใจดีเด้
หาประบาทแน่
เออซอยกันท่านผู้ชม
สร้างอาสาสมัครไปนี่
นี่ก็บ่บ่ล่ะหาแต่ก็มือไม่ซอยใครเด้อ
เออซอยกันไปแม่เฒ่าเอ้ย
ก็งั้นอันนี้คือการได้สักหน่อย
มาซอยกันส่วนน้องเมย์กับสร้างน้อยสิเฮ็ดอาหารให้กินนะสร้างน้อยเนาะ
มาซอยกันเด้อ
เอาแม่เฒ่าพิมพ์
อืม
อาหารเฮ็ดอาหารให้สร้าง
นั่นน่ะขอบใจขอบใจผู้ช่วยเหลือมาแน่ไอ้แซนแน่
แต่งกินทุกคนเลย
ขอบใจเลย
เดี๋ยวลูกก็สิได้กลับแล้วจักหน่อย
แค่ไม่เก่าเก่งก็เห็นก็กู
เลย
บ่ป้าไปเฮิงหรอกหาลูกหาร้านเหนือซอย
เออมื้ออื่นแม่เฒ่าสิเฮ็ดให้เห็นเพิ่นว่า
โอ้ยเฮ็ดให้มันทันใจนี่ล่ะบ่เชื่ออย่างมันฝนตกฝนลงอยู่มันบ่บ่ได้ฝนเนาะ
ให้ผู้ช่วยเหลือเพิ่นมาให้ให้ทันใจเพิ่นว่า โดยฝนตกลงก็นอนบ่ได้ท่านผู้ชม
แม่นคือว่าไข่แต่ว่าช่วงนี้แดดอยู่เนาะ
เห็นแล้ว
แดดกูเนี่ยจังว่าสาธุเด้อลูกสุขภาพแข็งเด้อลูกแข็งเอ้ย
อืม
จะดูดีไม่แห้ง
โดย
เมื่อเงินมาเขาคือเห็นไงก็คอดูแบบฝนตก
เออเพิ่นสิมายามอยู่แม่เฒ่า
โดย
ฟันดีอยู่บ่ให้เลขอยู่บ่มื้อนี้
ฮะ
ให้เลขอยู่บ่
โอ้ยลูกบ่ฟันพ่อบาท
ฟันพวาดบ่
บ่ฝันบ่เอออวยพรให้ให้เพิ่นถูก
<laughs>
โดย
เลขให้เพิ่นเฮงๆได้ด้วยแน่แม่เฒ่าอวยพรเพิ่นแน่
อืม ก็โทษประมาณก็คือหัวหัวเงินเด้อเอ้ยแค่เอ้ย ก็คือเด็กคือเวอร์เด้อกินบ่อยบกก็หันก็ขึ้นไม่ไหวเด้อเอ้ย
โดย โดย
สุขภาพก็เข้มแข็งงางงาคือกันเด้อลูกเอ้ยค่ะกู
โดยนางหนานางมีคือกัน
ให้เข้มแข็งงางงางางแม่เด้อลูกเอ้ย
แล้วก็บ่าวหลาแด่สาวนางน้อยแด่ผู้เพิ่นนำทางมา
เป็นบ่าวหลาคือจับกันหน่อยเด้อเจ้าเข้มแข็งมันก้อนเนื้อเด้อลูกเอ้ยค่ะกู
เออ โดยแม่เฒ่าก็แข็งแรงเด้อ
โดยก็ว่าสู้สู้อย่าสู้สู้เพื่องานเพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อหลาน
สู้ๆเด้อเพื่อลูกเพื่อหลานเด้อ แต่กี้อาชีพแม่เฒ่าก็
กูก็
อยู่ล้อเนาะอยู่ล้อพอได้
โดย
เลี้ยงหลานจนใหญ่เลยท่านผู้ชมอยู่ล้ออยู่ตลาดดาวเฮืองเพิ่นว่ารับจ้างอยู่ล้อ
ร้านเป็นไงเป็นไม่รู้ไม่ร้านต่อออกมาอยู่ แล้ว คือพี่ก็เดียว
เดี๋ยวนี้เด้เฮ็ดหยัง
เลยก็ย่างน้ำปลามกงนะลูกกับปลาก็กงหาหน่อไม้
เดี๋ยวนี้ก็ย่างเข้าป่าเข้าดงหาหน่อไม้
ขายคือเขา
เอาไปขายพอได้ซื้อข้าวให้หลานเนาะ
คือเขาคือต้องกินคือปลาแดกข้างเดียว
โดยพอได้ซื้อพริกปลาแดกแป้งนัวแม่เฒ่าว่าเอาบ๊ายบายเด้สิแจกเด็ก
เลย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
สิแจกขนมเด็กๆบัดนี้ฝากเป็นคลิปต่อไปเด้อแจกขนมเด็กๆเอาคลิปนี้กะขอบใจไอ้แช่ขอบใจผู้ที่เพิ่นช่วยเหลือมาเนาะ
มาแม่มาลูกมาไง
อ่ะแม่ทับทิม
โอ้ย
อ่ายิ้มหวานๆให้ผู้ที่เพิ่นช่วยเหลือมาเบิ่งแหน่
แค่ถึงเนี่ยเงียบเป็นเจ้าหัวเอา
<laughs> หัวหัวก็ได้
เออ
สู้ๆเด้อเอ
สู้สู้สู้ต่อไป
อ ไปมาเด็กๆมาเรียนแถวเอาขนมบัดนี้อ่า
ไปยังนี่
ฝากเป็นคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อกินขนมแล้วก็ฮ้องเพลงให้สาวฟังเด้อ
กองเพลงเด้อเป็นยังแต่กะฮอ
โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายท่านผู้ชม
บ๊ายบายมันคือบ๊ายบายค่ะ